ผมก็เป็นมะมุมพี่น้องไม่ได้ดำรงตำแหน่งตัวอิหมัมไรก็ไม่เป็นผู้ตาม เอาเมื่อผมก็เป็นมะมุมพี่น้องก็เป็นมะมุมเหมือนกันเนี่ยนบีบอกว่าถ้าไปพบสิ่งที่เราไม่ชอบนี่พี่น้อง อย่าบอกว่าเรื่องอะไรมั่งและของเราไม่ชอบตัวอิหมัมนี่นะลุยแล้ว ทำหรือพี่น้องสุนนะของท่านนบีฟันยัสบิรอะลัยฮีนบีสั่งให้อดทนซอบา อยากจะขอฝากพี่น้องว่าอีกปัญหาหนึ่งเลยถึงความแตกแยกในสังคมเนี่ย พูดกันตรงๆพี่น้องนะฉันไม่ค่อยชอบกับตัวอิหมัม โลกมะมุมกับตัวอิหมัมพี่น้องนะยั่งทุกพื้นที่ อันนั้นนะไม่ใช่ว่าพี่น้องที่นี่เลยนะผมว่าที่อื่นโดโกงสมมติ ไปเล่เล่พี่น้องถูกบ้านไม่ฟังว่า นี่ถ้าว่าละหมาดจุมอัตนั่นถ้าว่าไม่วาญิบนั่นโนนะถ้าเลขได้มันก็ละหมาดจะมาหาเวลานี่ไม่ไปเล่วันศุกร์กันพี่น้อง อันนี้ขึ้นไปสักอีก เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับ เรื่องความแตกแยกระหว่างมะมุมกับอิหมัมเนี่ยผู้นำเลยครับผู้ตามเนี่ย มีหะดีษจากท่านอับบาสอานินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอล มัรรออามินอามีริฮิชัยอันยัครอฮูฮุ ใครที่ไปพบเห็นในอามีร ในหัวหน้าของเขาโดยมัมของเขาผู้นำของเขาเนี่ย ชัยอันยัครอฮูฮุ สิ่งหนึ่งเรื่องหนึ่งซึ่งเราไม่ชอบ ใครมังถามตัวมัมเล่พี่น้อง คนทางบ้านชอบตัวมัมหมดหมาย ไม่ ทุกบ้านแหละพี่น้องเนาะยังแหละส่วนหนึ่ง ไอ้ส่วนหนึ่งไอ้ส่วนนั้นแหละนะที่ว่า พอกินนั้นมาจิตเอาลาวแล้วตัวมัมนะก็พอจะอันนั้นแหละลาวตัวมัมนะก็พอว่าพัฒนามัสยิดก็อันนั้นแหละเนาะ เพราะนั่นเป็นเรื่องปกติพี่น้องครับ เนาะ แต่ในฐานะเราผู้ตาม ผมก็เป็นมามุมพี่น้องไม่ได้ดำรงตำแหน่งตัวมัมไรก็ไม่เป็นผู้ตาม เอาเมื่อผมก็เป็นมะมุมพี่น้องก็เป็นมะมุมเหมือนกันเนี่ยนบีบอกว่าถ้าไปพบสิ่งที่เราไม่ชอบนี่พี่น้อง อย่าบอกว่าเรื่องอะไรมั่งและของเราไม่ชอบตัวมัมนี่นะลุยแล้ว ทำหรือพี่น้องสุนนะของท่านนบีฟันยัสบิรอะลัยฮีนบีสั่งให้อดทนซอบา ไม่ใช่ไปด่าพี่น้องไม่ใช่ประท้วง ไม่ใช่ว่าเดินขบวนอันนี้ไม่ใช่สุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อ๋อดีพี่น้องเปลื้อๆกันเลยเหลือมามุมเดินขบวนปลดตัวมัมเลยยุ่ง ไม่ใช่สุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้อง สุนนะจริงๆนบีว่าฟัลยัสบิรอะลัยฮี เนาะเขาคนนั้นจงซอบาจงอดทน ฟาอินนะฮูมังฟารกอนญะมาอะชิบรอนนบีว่าเพราะแท้จริงแล้วคนที่แหวกออกจากกลุ่มญะมาอะห์เพียงหนึ่งคืบเนี่ย ฟามาตาและก็เสียชีวิตไปนี้อิลลามาตามีตาตังญาฮิลียา เขาเสียชีวิตไปในสภาพดังกล่าวเนี่ย นะเว้นไว้ว่าเขาตายในสภาพเช่นของ กาเฟรญาฮิลียะห์ในครั้งสมัยก่อน นะ ทำไมพี่น้องที่รักครับ บางหะดีษเนี่ยท่านนบีบอกว่า เวลามันไม่นาน อิหมัมคนนี้เราไม่ชอบผู้นำคนนี้เราไม่ชอบพี่น้องนะมันพันนั่นมันพันนี่หนึ่งเราต้องแยกนี่เรื่องส่วนตัวของตัวอิหมัม ระหว่างเขากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาสะสาง เทในฐานะที่ฉันเป็นลูกมะมุมทาอิหมัมชายพี่น้อง ดึงต้องคำนึงว่าเป็นสิ่งที่เป็นเรื่องที่ขัดต่อหลักศาสนาไม่ ผมว่าส่วนมากตัวอิหมัมชายนี้คงไม่ใช่ปิดลักพี่น้องนะ อย่างมังตัวอิหมัมชายไปซื้อลอตเตอรี่ช่องวัดนี่ห้ามาพี่น้อง เธอมัมว่าต้นเป็นหลักโลกปลาเจ้านูมาจากโลกนี่ก็น่าว่าไม่เนาะ นะแต่พฤติกรรมของตัวอิหมัมวัลลอฮุอาลัมพี่น้องเนาะระวังเขากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่ระวังเราในฐานะเป็นมะมุมเนี่ย เมื่อใดสิ่งที่ผู้นำเราใช้ แล้วไม่ขัดต่อหลักการศาสนาเนี่ยจำเป็นเราจะต้องปฏิบัติตาม นะจำเป็นเราจะต้องทำตาม คืนแล้วคืนลาวพี่น้องเนาะชาติ ในใจดมผือโชไม่แล้วว่าไม่ชอบจริงๆนี่กับผู้นำคนนั้น แต่เมื่อไม่ขัดต่อหลักศาสนาพี่น้องครับต้องทำเลย มีประวัติทิ้งท้ายสั้นๆเล่าให้พี่น้องฟังเลยครั้งสมัยของท่านอิหมัมอะห์มัดบินฮัมบาน รอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาเนี่ย ปีที่104ถึง241ฮิจเราะห์ในช่วงชีวิตของอิหมัมอะห์มัดบินฮัมบาน ช่วงนั้นพี่น้องครับ บ้านเมืองเนี่ย ถูกปกครองโดยดอละห์อับบาซียะห์ในราชวงศ์อับบาซียะห์เนี่ย คอลิฟะห์ที่เป็นผู้นำล้วนแล้วแต่เป็นมุอ์ตะซิละห์ ถึงมุอ์ตะซิละห์พี่น้องยึดมั่นว่ากุรอานนี่มัคลุก นะ ถ้าเคยไม่กล่าวว่ากุรอานนี่มัคลุกนี่กุรอานกะลามุลลอฮ์มัคลุกนี่โอ้ยรุ่นนั้นเขาถูกเขาขังเขาจับ เพราะอะไรพี่น้องครับ เพราะคอลิฟะห์ผู้นำนี่เป็นมุอ์ตะซิละห์ไม่ใช่อะลิสุนนะฮ์วัลญะมาอะห์เหมือนดังยุคปัจจุบันที่เรายึดถือ เสร็จแล้วท่านอิหมัมอามัดบินฮัมบานพี่น้องครับ แกเนี่ย <coughs> แกนี่รู้สึกว่าในยุคของมุอ์ตะซิมบิลละห์มุฮัมมัดเนี่ย ท่านอิหมัมอามัดบินฮัมบานถูกโบย15ครั้ง ถูกจำคุก28เดือน2ปี4เดือน คดีอะไรพี่น้องคดีไม่กล่าวว่ากุรอานกาลามุลลอฮ์นี่มัคลุก เกไม่ยอม นะเกไม่ยอม จนกระทั่งถัดมา ยุคของมุอ์ตะซิมบิลละห์มุฮัมมัดเสียชีวิตไปในยุควาซิกบิลละห์ฮารุนบินมุอ์ตะซิมนี้ ท่านอิหมัมอะห์มัดบินฮัมบานนี้ได้รับอิสรภาพพี่น้องหลุดออกจากคุกหลุดออกจากตาราง แล้วต้องยบต้องสอนเพราะยุคนั้นกอลิฟะห์ก็คือมุอ์ตะซิละห์ปกครอง แต่ข้อคิดพี่น้องครับ ผู้ก่อหา แห่งเมืองบักดัด กรุงแบกแดดในอิรัก ที่อิหมัมอามัดบินฮัมบานอาศัยอยู่เนี่ย ก็ประชุมพี่น้องวางแผน บอยคอตคอลิฟะห์เลยพี่น้องเราไม่ต้องต่ออัดเราไม่ต้อง ปฏิบัติตามคำสั่งของผู้นำเลยไม่ฟังว่าเราไม่ต้องทำอะไรแต่ก็ประกาศอะไรอย่าไปช่วย แต่เธอมันประกาศทำงานก็อย่าไปช่วยพี่น้องหมายความว่า ตั้งสถานเข้าพนันเลยพี่น้อง ผู้ก่อหาทางไล่เลยแห่งเมืองบักดัดในขณะนั้น ร่วมทีมเนาะ แล้วมาถึงบอกอิหมัมอะห์มัด บินฮัมบานว่า เนี่ยเราปรึกษาหารือกันแล้วว่า ไม่ต้องอัดผู้นำเราไม่ต้องเอาเลยมันทำอะไรมันใช่อะไรเราไม่ต้องทำนี่ไม่ความว่ามันเปล่านาเพราะมันหมดตาสีแล้ว อิหมัมอะห์มัดบินฮัมบานตอบเช่นไรพี่น้อง อิหมัมอะห์มัดบินฮัมบานตอบว่าอะลัยกุมบิลอินการิบิกุลูบิกุม อิหมัมอะห์มัดว่าท่านทั้งหลายจำเป็นจะต้องอิงการปฏิเสธด้วยกับหัวใจพี่น้อง สิ่งใดที่อิหมัมเราผิดอิหมัมเราไม่ถูกชอบด้วยหลักศาสนาพันนันพันนูพันนี่เนาะ อะลัยกุมบิลอินการิบิกุลูบิกุมปฏิเสธด้วยกับหัวใจ วะลาตัคลาอูจาดัมมินโตอาตินอย่าทอนน้ำมืออย่าทอนมือออกจากการโตอัน หมายความว่า โตอันและสิ่งที่ผู้นำสั่งเมื่อไม่ขัดต่อหลักศาสนาให้ทำ นะแต่ถ้าไม่ชอบผู้นำอิงการบิกูลูบิกุมปฏิเสธด้วยจิตใจ วะลาตะชุกูอาซอลมุสลิมีนทานอย่าไปพาอย่าไปทำลายไม้เท้าของคนมุสลิมีน ผู้นำพี่น้องเป็นไม้เท้า ลามไม้เท้าพี่น้องเรียกคนเก๋นะก็ไม่ป้าไม้เท้ากับพลิกทองแล้วเนาะพลัด แสดงว่าผู้นำเป็นเสาหลักของหมู่บ้านเป็นเสาหลักของสังคมพี่น้อง โบเราทางเพนพันคนไม่ชอบพระมิตรพระคนเลมนะเสาตอนเดียวพี่น้องเราโคนคนที่ก็ฮักเหมือนกันแล้วเนาะ ฮักเสียเสาเลยก็จบเลยพี่น้องเสาหลักนี่แหละ อาซอนมุสลิมิน พี่น้องครับ วะลาตัสฟิกูดิมาอากุมวะดิมาอันมุสลิมีนมาอากุม ท่านอย่าทำให้เลือดของพวกท่าน ได้นอง และเลือดของเหล่าบรรดามุสลิมีนทั้งหลายต้องนองเลือดกัน คือหมายความว่าอย่าเทรบอย่าเทรากันเลย วังซุรูฟีอากิบาติอัมริกุม แล้วให้คิดอนาคตอากิบัตการงานของพวกเจ้า ว่าอะไรจะเกิดขึ้นภายภาคหน้า นะคนนี้เป็นตัวมัมโบเราไม่ชอบประกาศกันคนเอาลงไปเสียไอ้นุคนนูขึ้นมาหาคัดกันเรื่องโรงน้ำนิดนึงยกตัวอย่างไปหน่อยหาไม่ชอบเอาคนลงไปเสีย แล้วเอาเคยมาเป็นพี่น้องครับ เนี่ย ปัญหาไม่ได้ทุกแก่เคย แต่อิหมัมอามัดว่าวัสบิรู อดทนโซบา ฮัตตายัสตารีฮาบิรุนเอายุสตารอฮามิงฟาจิริน โซบาจนกระทั่งว่าความดีได้ถึงมาพี่น้องโซบาจนกระทั่งว่าได้ปล่อยจากความเลวทรามของผู้นำ เพราะฉะนั้นนี้ก็คือ การแก้ปัญหาพี่น้องที่รักทุกท่านครับก็คือลบมาที่คำว่า โซบาเลยค่ะอดทนเป็นที่ตั้ง มันดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สั่งเอาไว้ว่าวะตะวาซอบิลฮักวะตะวาซอบิสซอบร สั่งเสียกันในเรื่องสัจธรรมและจงสั่งเสียกันในเรื่องโซบาอดทนพี่น้องเพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่าน สถาบันครอบครัวเล็กๆอาศัยตัวโซบาเป็นที่ตั้งเนาะผมเชื่อในพ่อแม่ทุกท่านนี่ฝ่ายภรรยาถ้าไม่โซบาปานิพังเสนานเลยเนาะฝ่ายสามีก็ว่าเหมือนกันแหละนี่ชานถ้าไม่โซบาปานิชานเมียชานนั่นโน่เลือกแต่สมัยดูนะเห็นไหมพี่น้อง นี่ครอบครัว อาศัยโซบา หมู่บ้านพี่น้องที่รักกับข้าอาศัยการโซบาระดับประเทศข้าเช่นเดียวกันทุกระดับวาตาวาโซบิซอบริ เนาะต้องสั่งเสียกันคุยกันว่าให้อดทนและนะถึงแม้ว่าสิ่งที่ไม่ดีมันเกิดขึ้นพี่น้องเนาะแต่สักวันสิ่งที่ไม่ดีมันหายไปเลยกับความดีมาทดแทน